สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ พระดีพิธีใหญ่ราคาถูกนะครับ ผมไอซ์ ศิษย์สวนนะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอเป็นเหรียญพระนเรศวรรุ่นต้านศึกนะครับ เนื้อทองแดงรมดำพ.ศ. 2515 นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะ หายากนะครับ สวยๆหายากนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญบล็อกที่2นะครับบล็อกแรกจะไม่มียันนะครับ บล็อกที่2จะมียันเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่า บล็อกแรกเกิดการชำรุดก็เลย ทำการ ต่อเติมบล็อกใหม่แล้วก็เพิ่มยันขึ้นมานะครับ ส่วนยันที่ว่านะครับก็จะเป็นยันตรงนี้ครับ นี่ จะเป็นยันอยู่3จุดครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ จะมียันเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ เหรียญนี้นะครับจะสร้างโดยมูลนิธิพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ศาลบ้านปากน้ำประแส อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับผม ถูกผลิตโดยกองกษาปณ์กรมธนารักษ์นะครับ ก็วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ ก็เพื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เพื่อพระราชทานให้กับข้าราชการ ทหาร ตำรวจ อาสาสมัครที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนนะครับผม จัดพิธีพุทธาภิเษกที่ศาลปากน้ำประแสจังหวัดระยองครับ โดยมีพระเกจิคณาจารย์ร่วมในพิธีพุทธาภิเษก เช่น หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด หลวงพ่อศรีหมอก วัดเขาวังตะโก หลวงพ่อบุญ วัดบ้านนา หลวงปู่ค่ำวัดวังว่า หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิม แล้วก็มี พระเกจิคณาจารย์หลายๆท่านนะครับ เข้ามาร่วมในพิธีครับ โดย ลักษณะของ เหรียญนี้ นี่ครับ ลักษณะของเหรียญนี้ก็จะมี เขียนว่าต้านศึกครับ ต้านศึกแล้วก็จะมียัน ภาษาขอมครับ ส่วนด้านบนเหรียญก็จะเขียนว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับผมนี่ รายละเอียด ก็จะเห็นใบหน้าชัดเจนนะครับ ยันชัดเจนนะครับผมนี่ เดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังบ้างครับ ด้านหลัง นี่สำหรับรายละเอียดด้านหลังก็จะเป็น นี่นะครับ มีอาวุธ ดาบ มีด ปืน อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมียันต์ ที่ ถูกออกแบบลงอักขระไว้นะครับผม นี่ ส่วนขอบตัดก็จะดูตรงนี้ครับ นี่ ครับผมปัจจุบัน เหรียญนี้ราคายังไม่แรงนะครับ ยังอยู่ที่ประมาณ300 ถึง 400 นะครับผม ก็ใครที่สนใจนะครับ ผมมีแบ่งให้เช่าบูชานะครับ ใน ราคาที่ 400 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับผมสำหรับใครสนใจก็สามารถ ติดต่อได้ที่ Facebook ไอซ์ ศิษย์สวนนะครับ หรือ ID Line 0913871191 นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ